โดนโอ้ย อยู่ตรงนั้นจริงด้วยครับนะ เอาไม่เอาไม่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  อยู่ ตรงนั้นแหละครับ ระยะสั้นนิดนึง แค่ตบ มันติดนะครับมันเป็นหญ้าเหมือนเหมือนอะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวโดนแน่อีกทีสองอีกสองสามไม้ นับหนึ่ง ปึ๊บ ลงลึกมากก็ไม่ได้เดี๋ยวติดอีก โดนนี่ไงนี่ไงสวนน้ำครับ สวนน้ำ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  เฮ้ย สวยสวย ไม่สวยแล้วใช้จิ๋ว <laughs> ตบตบก็ดี มันชอบอยู่แนวอย่างนี้ครับน้ำแรงๆครับ แล้วตรงท้ายน้ำไม่ค่อยอยู่นะครับ แปลกเหมือนกัน ทีมเวิร์กนะครับตัวนี้เป็นคันสี่ท่อนเนาะ ก็ กับกระสูบไซส์เล็กๆนะครับ เอาแล้วโอ้โหสวยครับ สามสิบเซนมีแน่ครับตัวนี้ โอเค กว่าจะกัด เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะปล่อยไปเลย โอ้จะเกี่ยว จะเกี่ยวหางเขาจะปล่อยแล้วจะเกี่ยวหางเขาอีก <laughs> โอเค